ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเฮือน สวัสดี เมืองพร้าวแห่งครั้งครับ วันนี้มาแอวเมืองพร้าวนะครับ ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของ แม่อุ้ยน้อยนะครับ แม่อุ้ยกาบคำนะครับ อยู่ที่ ซอยตรงข้ามกับหลังวัด กลางเวียงพร้าว อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อแวะไหว้ศาลหลักเมืองพร้าวที่วัดกลางเวียงแล้วก็ขับรถผ่านมาทาง ประตูหลังนะครับ บ้านของคุณยายน้อยกาบคำก็จะอยู่ตรงนี้เองครับ ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดยังไม่ปลอดภัยนะ เพื่อสุขภาพและชีวิตของคุณยายก็อย่าเพิ่งไปเยี่ยมท่านเลยนะ ช่วงนี้ห่างๆกันไว้ก่อนครับ
เนาะ
อืม
บ่ขายบ่ขึ้นอย่างสักอย่างเชิญแอว
ไม่ละแล้วแต่เปิ้นหอม
เออบ่หอมบ่เอาหยัง
บ่หอมก็ได้นะบ่เอาอย่างเนาะเอาบุญเนาะยายเนาะ
เจ้า เอาบุญ
คุณยายบอกมาเที่ยวมาแอวหาก็ดีใจแล้วนะ ไม่เก็บตังค์นะ แต่ผมก็ไม่มีของเก่ามาฝากคุณยายนะ ก็เอาไว้ครั้งหน้านะ อ๋อเฮือน มาแอว มาแอวผ่อของบ่าเก่าเล่าโบราณ ที่บ้านแม่อุ้ยกาบคำนะ
เจ้า
ที่บ้านแม่อุ้ยกาบคำเนี่ยแม่อุ้ยกาบคำเนี่ย
เจ้า
เป็นอี
มีครกบ่เก่า
แม่อุ้ย
ลูกสารปีมาเขามาเออ
อ่า
เจ้า
ข้างในเป็นแบบนี้
เนี่ย
อ่า
เขามาฮือเขาเล่ากินเหล้ากินอย่างคนงานเขาแวดล้อมมาฮือ
อ่ะ
ซื้อมาแพ็คสิบบาทเช่าบาทสมัยก่อน
แม่นแม่นละ ก็จัดอย่างง่ายๆนะครับไม่ใช่ใหญ่โตอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็น ของที่มีค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะก็ ทำเป็นบ้านเป็นที่อยู่ไปในตัวนะ คุณตาว่างๆก็มานอนเก้าอี้ในนี้นะก็ไม่ได้เจาะลึกว่าจะต้องดูอะไรนะดูรวมๆนะมันก็เป็นของใช้ทั่วไปนะ แต่ก็สวยงามและตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะ ก็มีที่คนข้าวนะครับคน ทางเหนือกินข้าวเหนียวก็ต้องมีที่คนข้าวคนเหนือเป็นห้องเกิงนะครับ คุณยายย้ายถิ่นมาอยู่เมืองพร้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับไม่ใช่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหมือนคลิปก่อนนะคือมาอยู่ปี สองพันห้าร้อยหก ผมอายุได้หนึ่งปีนะครับคุณยายย้ายเข้ามาอยู่ที่อำเภอพร้าวแฟนของคุณยายเป็นคนพร้าวนะ
อาจารย์สบายดีครับ
ครับสบายดีครับ
ลูกบ่าวก็หนักห้าโลขนาดละ ยังมาถึงเทศ
ลูก
คน
เลยค่ะ
ลูกมาอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่สันทรายมันโจ้เนี่ย
อยู่สันทรายวะ
อ๋อ
มาเถอะมาเถอะไปแล้วไปยังก็
อยู่เออเป็นยัง อยู่สันซ้ายอ๋อ
โอ้ของเก่าของเกื้อ
ครับครับ ลูกบ้าวะเนี่ย
ครับ
อ๋อดีละอ๋อครับ
ปลาหม้อเลย
ดีละมามาได้แล้วเนี่ย
เครื่องจักสานแบบเก่าๆก็สวยนะครับก็จัดแสดงไว้ข้างนอกนะครับ เป็นข้องใส่ปลาเป็นไซพวกเนี้ย ของใช้ส่วนใหญ่คุณยายก็น่าจะเก็บไว้นานแล้วนะครับเพราะว่ามาอยู่ที่อำเภอพร้าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ ส่วนหนึ่งคุณยายบอกว่ามีคนเอามาฝากนะครับก็ไม่ได้ซื้อนะครับ
ก็อาจารย์ไม่ลงอาจารย์แม่เขาว่าอาจารย์หม้อ หม้อคนก็
ครกกระเดื่องนะ คนเหนือฮ้องมองนะครับ คือเอาไว้ตำข้าวนะ สมัยก่อนก็ตอนเด็กก็ได้ใช้อยู่นะ สมัยก่อนหนุ่มสาวก็จะมาช่วยและจีบกันตรงที่มองนี่นะครับ <laughs> พวกผมเด็กๆก็ไปกวนไปเล่นตามประสาเด็กๆครับ โอ้แม่มันอันนี้มันเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะเนี่ย
อืมเพื่อมาหอมกันก็มีของเก่า ของเก่ายายอันนี้ของแม่แม่พระครูอ่ะแม่ตา
โอ้ถ่ายไว้อีก อ๋อ
ของแม่เพื่อคือ นี่ของครูเจียมใจหน้าบ้านนี่
อ๋อ
เพื่อมาหอมคนอันสองอันครูกองจานรู้จักเนาะ
เออ โอ้อันนี้ได้เปิดให้คนชมมั้งเหรอไม่ได้เปิดอ่ะ
ฮะ
ว่าไม่ได้เปิดมา
เปิดยังเจ้า
อันนี้เปิดให้คนทั่วไปเองครับ
อ๋อประเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่
กัน
ไม่ใช่พี่ที่
กำลังสองมาอย่างเขาเปิ้นมาพอมาแอวกันตอนได้มาคนสองคนโควิดเหีย
มันเป็นโควิดมันต้องระวังช่วงนี้
เจ้า
เห็นไหมครับโควิดทำพิษไปทั่วนะ ก็มาเที่ยวได้คนสองคนก็ต้องปิดไปนะช่วงนี้ก็ดูคลิปผมไปก่อนนะอยู่กับบ้านนะครับอย่าเพิ่งมาเลยนะให้รู้ว่าเมืองพร้าวมีของดีอะไรบ้างก็พอนะ รูปพวกนี้ก็สมัยที่ สามีคุณยายเป็นครูแล้วนะ จักรยานพวกนี้ตอนที่ผมอยู่พร้าวเมื่อ แปดถึงสิบ ปีที่แล้วคุณยายก็ ปั่นจักรยานไปตลาดไปไหนแถวนี้ก็ใช้จักรยานพวกนี้นะ ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจที่อยู่ในความทรงจำผมครั้งหนึ่งนะ
อันเนี้ย
อ๋ออันนี้ที่จริงเป็นพิพิธภัณฑ์ได้นะเนี่ย มีผ้าด้วย
อันบนน่ะนางสาวสุมิตราภูมิชนะแต่ก่อนนะเพื่อเป็นนางสาวเชียงใหม่เพื่อมาเฮ้ยอุ้ย
อ๋อ อ๋อ
ที่อยู่สันกำแพงน่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ มีงัวล้อน้อย
เจ้า
มีจ้อง
มีจอ
อ๋อ
ได้เนี่ยได้โอ้ อาจารย์มีจ้องเลย
เออ แม่ลองกลางลองกลางดู
คนวันโตกับเจ้านั่นเพื่อนแม่
อ๋อ อันนี้เพื่อนกัน
เจ้า
อันนี้คือแม่
อันนั้นแม่เพกะ
แม่คนไหน
เจ้าคนนี้
อ๋อแม่คนนี้อ๋อสมัยเป็นอ่อนเป็นอี
เจ้า เจ้าได้แปดขวบ
อ๋ออันนี้ได้แปดขวบ
เจ้า <laughs> อันนั้นเพื่อน
อ๋อ นี่ อ๋อนี่เพื่อน
ตายไปละเสียไป
แม่เป็นคนที่ไหนครับ
แม่คนสารปีอำเภอสารปีเจ้า
อ๋อ มาอยู่ป้าเมื่อได้ยังแม่
มาได้หกสิบปีแล้วเจ้า
อ๋ออ๋อสมัยก่อน
<laughs> เจ้า
อ๋ออันนี้
นั่นนั่นปีไทย
แม่แต่ก่อนเป็น
ปีแล้วปีแล้วเนี่ยก็ถ่ายคือ
อ๋อ
ให้ใหญ่เป็น
ตอนตอนแม่เป็นคนหนุ่มนี่แม่อันทำมาหากินอย่างแม่มีอาชีพอย่าง
รำหัว เป็นนั่น แม่มีอาชีพตัดเสื้อ
อ๋ออ๋อตัดเสื้อผ้าอ๋อแต่ก่อนทำเช่าเนาะ
แต่ก่อนประกวดก็ได้ประกวด ประกวดก็ได้
อ๋อ แม่นี่ประเภทคือเช่าชุดแรกๆเนาะชุดอย่าง เจ้าแรกของเมืองพร้าวเนาะแม่เนาะ แล้วรูปดำบนนะรูปไผ่แม่
เราแม่
อ๋อแม่เป็นสาวงามกะเป็นนางงามกะ
<laughs> เจ้า
อ๋อ
นั่นแม่เมื่ออายุสาวสองปี
อ๋อเป็น
เจ้า
สาวสมัยก่อน
เจ้าสาวสมัยก่อน
อ๋อ อันนี้แม่กะอันนี้แม่กะ
อันนี้แม่อันนี้อันนี้เอ่ออันนั้นป่ออันนั้นตาเออแต่อันนั้นตาไปครูอยู่ตรงก่อน
อ๋อพ่อกับแม่ อ๋ออันนี้แม่
แล้วอันนี้แม่แล้วอันนั้นไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่คือคนเนี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้ครอบครัวแม่
ครอบครัวแม่อันนั้นพี่พี่เลี้ยง
อ๋อพี่เลี้ยง
เจ้าพี่เลี้ยงอุ้มน้องอ่ะอุ้มพยาบาลน่ะกะ
อ๋อ อ่า
เจ้า แล้วพ่อแม่ที่ยืนกับพี่สาวแม่อะไร
แม่คนเฒ่าสมัยเก่านี่เปิ้นอยู่กันอย่างไร
เปิ้นมีอันว่องหูเหีย
อ๋อ
เจ้า น่ะนักคนเฒ่าสมัยก่อนนั่นน่ะน้อง เปิ้นเป็นน้องของปู่อุ้ยปูนอุ้ยใจมา
อ๋อ อ๋อเป็นรุ่นป้าอุ้ย
นี่ปู่อุ้ยใจล่า
อ๋อ เป็นรุ่นป้าอุ้ย
สองร้อยกว่าปีแล้วเจ้า
อันนี้ประมาณสองร้อยกว่าปี
เออเจ้าได้ใจ
สมัยก่อน
เจ้า
อ๋อ
มาได้เขียนเสื้อ
อ๋อ อ๋อนะเจนป้าอุ้ยแม่อุ้ย
เจ้า
ป้าทำไมนี่เองไม่เลย
พ่อของแม่ แม่ยายเดี๋ยวนี้มีได้ร้อยกว่าปี
อ๋ออายุร้อยกว่าปี
เนี่ยเนี่ยผ้าตองเนี่ยเนี่ยของของคุณพิตาพงษ์ชนะ
อ๋อ
คุณสามแปลงอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ก็มาให้พ่ออุ้ยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้พระตองโบราณ
เจ้าโบราณ
อันนี้สองพันห้าร้อยสาม
จะก็เป็นนางสาวเชียงใหม่อ่ะ
เป็นของนางสาวเชียงใหม่
เจ้า
เขาบอกว่าวัฒนธรรมอันไหนถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย นั่นก็คือว่าวัฒนธรรมนั้นมันได้ตายไปจากโลกนี้แล้วนะครับก็คือ มนุษย์ไม่ได้นำมันมาใช้นะ สิ่งที่แสดงอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็คือวัฒนธรรมเก่านะครับที่
มีมีคนไป
เรา ปัจจุบันก็ยังมีการใช้กันอยู่นะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ
สตางค์เงิน
นี่คือสัจธรรมของโลกเรานะครับว่าทุกสิ่งย่อมมีการ ปรับตัวและมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ
ที่คุดนี่
มนุษย์เรารู้วันเกิดไม่รู้วันตายครับ แต่ว่าสิ่งที่เหลือไว้ก็คือ
หันห้อยน่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งของที่เป็นโบราณวัตถุเหล่านี้แหละครับที่จะฝากไว้ให้ลูกหลานได้ดูในอนาคตครับ ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเรื่องของเมืองพร้าวเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ยังมีอีกมากมายนะครับ จะพยายามหามาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ